คลิปวิดีโอต่อไปนี้คือผมตั้งใจทำไว้ให้เผื่อท่านทั้งหลายที่นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านแล้วไม่มีพิธีกร ผมในฐานะที่เป็นลูกมัคทายกวัดคลอง 16 ก็จำพ่อมาได้บ้าง ลองไว้เผื่อจำเป็น ถ้าเกิดท่านจำเป็นอาจจะต้องเปิดคลิปวิดีโอนี้เอามาใช้ก็ได้ เมื่อพระเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยอะ เราก็ต้องบูชาพระรัตนตรัยก่อนด้วย เริ่มด้วยว่า Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ก็จบบูชาพระรัตนตรัย ต่อไปก็เป็นคำอาราธนาศีลห้า เราก็เริ่มด้วย Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. นี่เราก็อาราธนาศีลห้าเสร็จแล้ว พระท่านก็ตั้งนะโมสามจบ ให้เราว่าตาม Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. เราก็ว่าตามไปสามจบ แล้วท่านก็ว่า Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. เราก็ว่าตาม Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. พอเราว่าตามเสร็จท่านก็ว่าศีลให้เรารับ Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. แล้วก็ว่าตามไป Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. แล้วก็ว่าไปตาม Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. แล้วก็ว่าตามไป ท่านก็ว่าต่ออีก Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. ก็เป็น เราก็รับสาธุไปในตอนท้าย คือท่านให้พรให้ถึงพระนิพพานที่ไหน ต่อไปเราก็ต้องอาราธนาพระปริตร นี่คือให้ท่านเจริญพระพุทธมนต์ เราก็บอก Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. เพราะว่านี่คือท่านก็จะสวดมนต์ของท่านไปตามสเต็ปของท่านไป อันนี้คือจบในช่วงแรก พอท่านสวดมนต์เสร็จแล้วก็ถวายภัตตาหาร ถวาย แล้วก็เชิญประธานในพิธีถวายอาหาร ส่วนมากก็คือถวายน้ำก่อน แล้วยกจับอาหารยกให้พ้นพื้นด้วยสองมือ เป็นการถวายโดยความเคารพ ก็จะถวายน้ำ ถวายข้าว ถวายกับข้าว ตามที่เตรียมไว้ ถ้าเกิดเป็นแบบสมบูรณ์แบบ เราก็ควรที่จะถวายทานพระสงฆ์ด้วย ก็ตั้งนะโมสามจบก่อน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. แล้วก็ว่าดังนี้ Imāni mayaṃ bhante bhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni bhattāni saparivārāni Paṭiggaṇhātu amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. ถ้าเกิดแปลได้ก็แปล ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งภัตตาหาร อีกทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งภัตตาหาร อีกทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ อันนี้เราก็ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์ หรือพิธีกรเป็นท่าน ท่านอาจจะขอพรพระอีกหน่อยหนึ่งว่า Sudinnaṃ vata me dānaṃ, aho dānaṃ, āsavakkhayāvahaṃ nibbānaṃ mayhaṃ hotu. พระท่านก็จะยกมือรับสาธุ หลังจากเราทำบุญเสร็จสรรพแล้ว เราควรจะแผ่เมตตา ผมมีแผ่เมตตาชุดใหญ่ คือเป็นสายของทางวัดทางสุพรรณบุรีนะฮะ ไม่น่าจะเป็นเจ้าคุณสะอิ้งที่รจนาไว้นะ เริ่มว่าอย่างนี้ เดชะบุญข้า ทานศีลภาวนา ทั้งสามประการ ทุกอย่างทำมา ฟ้าดินเป็นพยาน ข้าขออธิษฐาน อุทิศแผ่ผล บิดรมารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ครูอุปัชฌาย์ บุพการีชน ญาติมิตรเพื่อนบ้าน ลูกหลานทุกคน จงได้รับผลกุศลทั่วหน้า เจ้ากรรมนายเวร ก่อกรรมทำเข็ญ จองเวรกันมา โปรดจงรับรู้อนุโมทนา ชาตินี้ชาติหน้า อย่าจองเวรกัน Sabbe sattā สัตว์โลกเกิดมา แตกต่างสายพันธุ์ รักสุขเกลียดทุกข์ เหมือนกันทั้งนั้น จงเห็นใจกัน อกเขาอกเรา อินทร์พรหมยมยักษ์ เทพาอารักษ์ เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่า โมทนาบุญเรา สุขสารนานเนา จงทั่วกันเทอญ พอเราแผ่เมตตาเสร็จแล้วเราก็ กราบพระอีกครั้งหนึ่งก็คือบทอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา จนถึงสุดท้ายก็คือสังฆังนะมามิ ก็เป็นอันเสร็จพิธี